สวัสดีนะักเรียนทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูที่สอนเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาในรายวิชาการงานอาชีพนูกนะนะครับวันนี้คุณครูที่สอนก็จะพามานูกเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนะครับบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวนะครับว่าเราเนี่ยอยู่กันสมาชิกนูกมีทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างแล้วทําไมทุกคนถึงต้องมีหน้าที่ของตัวเองครับ เด็กๆรู้หรือเปล่าเล้าเด็กๆล่ะอยู่ที่บ้านในลูกในครอบครัวเด็กๆมีหน้าที่อะไรเด็กๆรู้ไหมเอ่ยนะครับถ้าเด็กๆคนไหนรู้แล้วนะครับหรือเด็กๆคนไหนยังไม่รู้เดี๋ยวคุณครูก็จะพาไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเด็กๆไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับผมไปกันเลยเอาละครับเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1บทบาท และหน้าที่ของสมาชิกในบ้านเอเด็กๆคนไหนพอจะทราบบ้างว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรในบ้านบ้างครับเก่งมากเลยครับสำหรับนักเรียนที่ตอบคำถามครูนกแต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ตอบเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยครับว่าตนเองและสมาชิกในบ้านมีบทบาทและหน้าที่อย่างไรบ้าง บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่เพื่อนอนหลับพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆแต่ละครอบครัวก็จะมีจำนวนสมาชิกแตกต่างกันออกไปครับครอบครัวขนาดใหญ่ก็จะมีสมาชิกหลายคนครอบครัวขนาดเล็กก็จะมีสมาชิกน้อยกว่าเด็กๆลองนับดูสิครับว่าที่บ้านของตนเองนั้นมีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดกี่คน เรามาดูความหมายของคำว่าบทบาทและหน้าที่พร้อมๆกันเลยนะครับบทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้หน้าที่หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองจะทำให้บ้านน่าอยู่และสมาชิกในบ้านก็จะมีความสุขครับ ตัวอย่างบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านคุณพ่อมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้านทำงานหารายได้ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ทำสวนสตัด้าลดน้ำต้นไม้ร้างรถยนต์เป็นตน้นคุณแม่มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้าน ทำงานหารายได้ประกอบอาหารซ่อมแสม่งเสื้อผ้าหน้าที่ของลูกพี่ชายพี่สาวตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครูสักผ้ารีดผ้าถูบ้านชิ้งขยะเช็ดกระจกกอกน้ำจัดโต๊ะอาหาร หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านส่วนหน้าที่ของเรานั้นมีหน้าที่ในการตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูช่วยเหลือตอนเองในการอาบน้ำแต่งตัวใช้ช้อนซ่อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหารจัดเก็บของเล่นของใช้และอุปกรณ์การเรียนให้เป็นระเบียบกวาดบ้านล้างจานล้างแก้วน้ำครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆตอนนี้เราพอจะเข้าใจแล้วใช่มครับว่าบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านเรานั้นมีอะไรบ้างหากใครยังไม่เข้าใจคุณนกมีวิดีโอสื่อการสอนเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวให้นักเรียนได้ชมกันอีกครั้งเพื่อให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมวิดีโอกันเลยครับวันนี้วันเสาร์แต่พลอยก็ตื่นแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมากินข้าวกับครอบครัวและเมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้วพ่อคะวันนี้พ่อพาพลอยไปเที่ยวนะนะนะคะไม่ได้หรอกลูกวันนี้ พ่อยุ่งมากเลยอ้าวทำไมล่ะคะหนูอุตส่าห์เป็นเด็กดีตื่นตั้งแต่เช้าแต่พ่อต้องไปดูแลต้นไม้ในสวนแล้วก็สัตว์ในข้อของเรานี่ลูกพักหยุดสักวันหนึ่งไม่ได้เหรอคะไม่ได้หรอกลูกถ้าหยุดเราก็ไม่มีรายได้นะมันจำเป็นขนาดน,นั้นเลยเหรอคะ ใช่จ้าก็พ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวของเรานะก็ได้ค่ะคุณพ่อหนูเข้าใจค่ะเล่าสู่กันฟังพ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรมปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวและครอบครัวของน้องๆทำอาชีพอะไรกันบ้างครับรู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆคงได้ทราบแล้วนะครับว่าทำไมพ่อถึงได้ทำงานหนักทุกวันเพราะว่าพ่อของเรามีหน้าที่สำคัญคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ พอพ่อออกไปทำงานได้สักพักลอยถือกล่องของเล่นมาหาแม่แทนแม่คะคุณแม่มาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวก่อนละกันนะลูกรอแม่ทำงานให้เสร็จก่อนทำไมดูทุกคนยุ่งจังเลยล่ะคะแม่ยังต้องกวาดบ้านล้างจานถูบ้าน ซักผ้าแล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวอีกนะจ๊ะโอ้โหเยอะจังเลยนะคะแล้วทำไมแม่ต้องทําด้วยล่ะคะก็มันเป็นหน้าที่ของแม่นี่จ๊ะที่ต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในบ้านคุณยายคะ คุณยายเล่นกับหนูได้ไหมคะไม่มีใครมีเวลาว่างเล่นกับหนูเลยมาพลอยมาคุยกับยายตรงนี้ลูกพลอยต้องเข้าใจนะลูกว่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตัวหนูเองหนูก็ต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือทำกันบ้านตามที่ครูสั่งแล้วก็เป็นเด็กดีไงลูกอย่าไปน้อยใจ ว่าไม่มีใครมีเวลาให้นะหลานอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองหนูเองก็ต้องมีหน้าที่เหมือนกันหนูเข้าใจแล้วค่ะคุณยายเพื่อนๆรู้กันแล้วว่าทำไมแม่ถึงต้องทำงานบ้านทั้งวันเพราะว่าแม่ของเรามีหน้าที่สำคัญคือต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัวนั่นเองครับ แต่ในบางครอบครัวหน้าที่ของพ่อและแม่นั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะเช่นบางครอบครัวคุณพ่อและคุณแม่อาจจะออกไปทำงานข้างนอกกันทั้งคู่ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างๆของตัวเองน้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือเคารพและเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครูนอกจากนี้แล้วน้องๆ ยังสามารถช่วยงานบ้านเล,เล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะคะเช่นเก็บผ้าทำความสะอาดบ้านเป็นต้นค่ะน้องๆจะเห็นได้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นจะแตกต่างกันไปเช่นพ่อแม่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและคนในครอบครัวตายายมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับลูกหลานและลูกเอง ก็มีหน้าที่ในการเคารพเชื่อฟังตั้งใจเรียนหนังสือและช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองค่ะถ้าทุกคนปฏิบัติตัวตามหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้วครอบครัวของเราจะมีความสุขค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้ถึงหน้าที่ของตัวเองกันแล้วต่อไปก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกสนุกส่งท้ายกันแล้วค่ะ เดียวตอนรู้ถูกรู้ผิดให้น้องๆเลือกเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องและเลือกเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดข้อหนึ่งลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ <Wow. S 2> ข้อสองหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านคือลูก ข้อสหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวมีความแตกต่างกัน <Wow! S 1> ข้อสี่จากเนื้อเรื่องพ่อของพลอยทําอาชีพค้าขาย <Wow! S 1> ข้อห้า ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แล้วครอบครัวจะมีความสุข <Wow! S 1> เอาล่ะครับน้องๆได้เวลาพบกับคำเฉลยกันแล้ว ดูสิครับว่าน้องๆคนเก่งทำถูกกันกี่ข้อข้อหนึ่งลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ถูกต้องเพราะลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่และยังมีหน้าที่ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยขออ้อ 2. หน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านคือลูกเป็นคำตอบที่ผิดครับ เพราะหน้าที่ดูแลครอบครัวนั้นเป็นของคุณพ่อคุณแม่ข้อสหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวมีความแตกต่างกันเป็นข้อความที่ถูกต้องครับเพราะแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันครับเช่นคุณพ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวคุณแม่มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ภายในบ้าน และน้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครับข้อ4จากเนื้อเรื่องพ่อของพลอยทำอาชีพค้าขายเป็นข้อความที่ผิดเพราะในเรื่องคุณพ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรมคือปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ข้อ5ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แล้วครอบครัวจะมีความสุข เป็นข้อความที่ถูกต้องเพราะถ้าทุกคนทาหน้าที่ของตนได้ถูกต้องและสมบูรณ์แล้วนั้นครอบครัวก็จะมีความสุขสนุกไหมครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้รู้หน้าที่ของคนในครอบครัวว่าสำคัญอย่างไรแต่ขอบอกว่าเรื่องที่จะเรียนกันคราวหน้าน่าสนใจกว่านี้อีกครับเพราะเป็นเรื่องของสิทธิของสมาชิกในครอบครัวจะเป็นอย่างไรนั้นอดใจไว้รอพบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอานะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วเห็นไหมลูกเดี๋ยวนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมลูกว่าเรามีหน้าที่อะไรอา่ในสมาชิกแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคุณตาคุณยายซึ่งเด็กๆสังเกตได้ยังไงลูกก็คือสังเกตจากการใช้ชีวิตร่วมกันใช่ไหมครับย่งย่งคุณคู่เนี่ย อยู่กับตาใช่ไหมลูกอ่าอย่างในทุกๆวันเนี่ยตาคุนขูก็จะออกไปหาปลานะครับเพื่อมาขายนะครับอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเอาเงินเนี่ยกลับมาใช้ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะให้คุครูไปโรงเรียนนะครับให้ยายเก็บไว้อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะมีสมาชิกที่แตกต่างกันไปนะครับสําหรับวันนี้นะครับคุครูอที่รอนก็จะพามาให้นักเรียนนะครับเขียนแผนผังความคิด หัวข้อบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวนะครับว่าบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวเนะี่ยแต่และคนมีจํานวนเท่ากันไหมลกูกอาวุวันนี้คุณครูขอใช้เป็นก้อนเมฆนะครับเด็กๆก็จะได้ทาแบบคุณครูนะครับก็คือทําเป็นแบบที่ความคิดเช่นเคยนะครับอย่างนี้คุณครูเขียนไปแล้วก็คือตัวเรานะครับตัวเรานะครับอาอย่าง อย่างตัวเราก็คือตัวนักเรียนใช่ไหมลูก ok. ก็คือมีหน้าที่อะไรลูกตั้งใจเรียนใช่ไหมครับหรือนอกจากนี้นอกอะไรอีกลูกช่วยงานบ้านอย่างนี้ได้ไหมอ่านะครับอย่างทราบคุณ<ๆ>อย่างใครอยู่ครับพ่อนะครับอยู่กับพ่อก็เขียนพ่อลงไปทําพ่อทําหน้า Ryan, ที่อะไรลูกอ่าทางานใช่ไหมครับอ่างเงี้ยทำงานหาเงินอย่างเงี้ยต็ตนต้นนะครับโดยใครอยู่กับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะมีหลายคนกนนี้อาจจะมีขีดออกมาหลายก้อนเมฆมากกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่างนี้เข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วยนะลูกซึ่งแต่ละคนนะครับสมาชิกอาจจะแตกต่างกันไปบางคนอยู่ครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็จะมีหลายก้อนเมฆหน่อยนะครับยิ่งมีหลายก้อนเมฆยิ่งได้คะแนนเยอะนะครับอ่านะครับสาหรับ ความสรุปแนวความรู้วันนี้ก็คือเด็กๆได้รู้บทบาทหน้าที่นะครับของสมาชิกในครอบครัวนะครับโดยใบงานของเราก็คือให้เด็กๆนะลูกบอกถึงสมาชิกในครอบครัวและบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนะครับพอสังเกตแล้วลูกเขียนมาสั้นๆนะครับเสร็จแล้วนักเรียนตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมุณครูเอามาอวดกันในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับนะครับสาหรับวันนี้คุณครูดีสอนนะครับก็ต้องขอจบการ เรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปนะครับ